สวัสดีนะครับสมาชิกวันนี้เราอยู่กันที่สนามกีฬาชนโค บ้านขอโทษนะครับวันนี้เราอยู่กันที่สนามกีฬาชนโคสายข้าวนะครับสายข้าวเราเดี๋ยวเราจะมาดูวัวที่จะทำการชนในวันที่ 29 ถึง 30 เมษายนนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาคุยกับเจ้าของวัวหรือว่าคนเลี้ยงนะครับว่าวัวเขามีความสดความพร้อมความสมบูรณ์ยังไงบ้างนะครับสวัสดีครับนายวัวทั้งสี่คนครับ
สวัสดีครับ
ผมมาทีมงานสายวัวชนนะครับพี่
ครับผม
พี่ทั้งสี่คนที่ช่วยแนะนำให้สมาชิกรู้จักเลยชื่ออะไรพี่ชื่ออะไรครับ
ผมก็บ้านครับ
ผมขอบ้านนะครับนายวัวชื่ออะไรครับ
บ้านโกเป็ดครับ
ทางโกเป็ดนะผีครับ
จีนหนอนเก้ครับ
ครับพี่ว่า
โดมครับ
ครับผมมาจากใครนั่นครับพี่นี่
ลูกบ้านดอนเก้เลยครับ
ดูบ้านดอนแคนะครับ
ครับ
วัวนี้ชื่ออะไรครับพี่
โนดแซมลังข้าวกองเกียรติตายาดเป็นน้ำมันครับ
เพชรน้ำเงิน
นะครับจังหวัด
หรือว่าเจ้าสามจังหวัดนะครับ
กับ
ฉายานี่คือ
เพชรน้ำเงินครับ
เพชรน้ำเงินแล้วฉายาเจ้าเพชรน้ำเงินนะครับครับผมชื่อเล่นคือสามจังหวัดนะครับอายุกี่ปีแล้วครับพี่
ครับ 6-7 ปีครับ
6-7 ปีนะครับ ผ่านการชมเลยกี่ครั้งครับพี่
ไม่ครับ
บัวไม่แกกงเราแจ้งเกิดที่สนามนี้นะครับ
ครับ
ครับผมยังไงก็ค่อยเบี้ยวชัยชนะลบขายนะครับพี่
ครับ
ครับผมครับผม ครั้งล่าสุดวางกี่นาทีพี่
20ครับ
20ทางชนหนองมันยังไงครับ
ชนเรื่อยๆครับ
ชนเรื่อยๆ
ครับ
คลาสสิก
ครับ
คลาสสิกนะครับพี่การมีอยู่ที่นี่สะดวกสบายไหมพี่
สบายครับ
สะดวกสบายนี่นะครับตอนน้องติดคุกกินยากินน้ำดีนี่ครับ
ยาทุกปอนครับ
ยาตรงปอนนะครับน้ำไม่ต้อง
น้ำกับปอนมั่งครับ
น้ำปอนมั่งบางเวลานะครับพาเดินวันกิโลพี่
ครับ 7 โลครับ
7 โลนะครับ
ครับ
ตอนน้องติดคุกนี่ดื้อไหมล่ะวะ
มีมั่งครับ
ดื้อมั้งไม่ดื้อมั้งแต่ตอนพาเดินนี่หลักถอความมั้งไหม
ไม่ครับ
ไม่นะนึกว่าบ่เนื้อแล้วกับของเธอกูเนื้อแล้วไหม
พอตึงกอกเลยครับตึงกอกก็เกมไม่ได้
ใช่ครับ ยานี่ไหนว่าหาเองหรือว่าเช้าครับผม
ตั้งเช้าตั้งห้าครับ
ตั้งเช้าตั้งห้านะร่างกายน้องสมบูรณ์ได้ไหมตรงนี้
สมบูรณ์ครับ
สมบูรณ์เนี่ยไปเขาจะเป็นจำภาษาเลยก็ได้ผีก็ได้ครับ ร่างกายน้องสมบูรณ์เนี่ยครั้งนี้เต็มร้อย
เต็มร้อยครับ
ไหนว่ามีความมั่นใจแค่ไหนกับรอบนี้
99% ครับ
แล้วอีกเปอร์เซ็นต์นึง
ให้ยัดไว้กูจนมั่ง
นึกว่าวันชนถึง 100%
จีนเดียวกัน
ครับผมครั้งนี้วางเดิมพันเท่าไหร่บอกได้ไหมครับ
กลาง200,000ครับ
กลางโซ ก็เป็นครูเอกอีกครูนึงนะครับเป็นครูเอกนะเป็นครูเอกนะครับ ให้ฝากถึง FC เจ้าสามจังหวัดได้เลยครับ
กว่าขวัญแควนสามจังหวัด ช่วยเป็นกำลังใจให้กันครับวันที่ 29 คู่ร่ามครับ
ครับผมยังไง FC นะครับที่เคย ติดตามเจ้าสามจังหวัดมานะครับเคยผ่านหูผ่านตามายังไงก็มาเป็นกำลังใจกำลังเชียร์ให้ได้ที่สนามกีฬาชนโคสายข้าวนะครับสนามกีฬาชนโคสายข้าวให้มาเป็นกำลังใจด้วยนะครับเพราะว่าวัวนี้เป็นวัวแหลกประเดิมแกะกล้องนะครับเป็นวัวเทวารอแจ้งเกิดทีนี้นะครับยังไงผมก็ขอให้ผีเอาเบี้ยเอาชัยชนะลบขายนะครับเพื่อเป็นพันกำลังใจให้กับเจ้าสามจังหวัดนะครับที่ประเดิมวันนี้วัวแหลกขอบคุณมากครับพี่ได้ทั้งขอบคุณมากครับวันนี้ครับ สวัสดีนะครับสมาชิกวันนี้เราอยู่ที่สนามกีฬาชนโคทรายขาวนะครับวันนี้เราอยู่ที่สนามกีฬาชนโคทรายขาวนะครับวันนี้เราจะมาดูวัวที่ทำการชนในวันที่ 29 นี้นะครับวันที่ 29 นี้นะครับวันนี้เราจะมาคุยกับเจ้าของวัวหรือว่าคนเลี้ยงนะครับว่าวัวเขามีความสดความพร้อมความสมบูรณ์ยังไงนะครับสวัสดีครับนายว่าครับ
ครับ
ผมมาจากทีมงานสายวัวชนนะครับ
ครับ
นายว่าชื่ออะไรเชิญแนะนำตัวรู้จักไหมครับ
ชื่อดวงครับ
ชื่อบ่าวดวงนะครับ
ครับ
มาจากใครไหนครับนี่
บ้านๆครับ
ขายบ้านๆนะครับขายบ้านๆนะครับวัวชื่ออะไรครับพี่
โนดยุทธชัยมีทรัพย์เล็กๆครับ
เหลือเจ้าเล็กๆนะครับอายุกี่ปีแล้วครับ
10 ปีครับ
อายุ10 ปีนะแต่ก็ยังหุ่นยังล่ออย่างงามอย่างสวยอยู่นะครับอย่างล่ออย่างงามอย่างสวย พางานชมเลยกี่ครั้งครับพี่
ไม่ครับ
วัวไม่แก่กล้องรอแจ้งเกิดที่ทรายขาวนี้นะครับ
ครับ
วัวรอแจ้งเกิดที่ทรายขาวนี้นะครับเป็นทายาทเจ้าไหนครับพี่
ทายาทปิยะครับ
ทายาทเจ้าปิยะนะครับทายาทเจ้าปิยะทางล่าสุดวางกี่นาทีครับพี่
วาง20ครับ
วาง20วาง20ทางชนของเป็นยังไงบ้างตอนนั้น
เรื่อยๆครับ
แทงเรื่อยๆคลาสสิกนะครับ
ครับ
แทงเรื่อยๆคลาสสิกนะครับ แทงเรื่อยๆคลาสสิก การมาอยู่ที่นี่สะดวกสบายไหมพี่
สบายครับ2 เดือนเลย
สะดวกสบายสมบูรณ์ดีนะครับตอนน้องทุกขูกินยากินน้ำดีไหมครับ
กินดีปกติไม่มีบ้างครับ
ดีนะครับตอนน้องติดคูนี่ไม่ดนไม่ได้นะพี่
ครับ
พาน้องเดินมันกิโลครับ
วัน6 โลไปครับ
วัน6 โลแล้วครับไปครับตอนพาเดินก็ไม่มียกควันไม่มีเลยนะ
ครับ
ครับผมตอนน้องติดคูกินยากินน้ำดีไหม
กินดีครับ
กินดีนะครับร่างกายน้องมีความสมบูรณ์ไหมครับตอนนี้
สมบูรณ์เต็มร้อย
สมบูรณ์เต็มร้อยแล้วครับไหนว่ามั่นใจไหมครับรอบนี้
ที่ว่าไอ้เบื่อที่กันครับ
สิมารอบนี้เดิมพันเท่าไรบอกได้ไหมครับ
210,000ครับกลาง
ทาง210,000ก็เป็นคู่เอกนี่นะนี่ก็เป็นคู่เอกนะครับเป็นคู่เอกนะครับเป็นคู่เอก ให้ไหนว่าฝากซึ่ง FC เจ้าเล็กๆได้เลยครับ
ก็ที่มาเล็กๆมาเชียร์เล็กๆเห็นครับวันนี้9ขู่ร่างครับ
ครับผมวันที่29คู่3เนี่ยครับเจ้าเล็กไล่นะครับเป็นคู่เอกคนนึงนะครับสมาชิกคนได้ดีติดตามชมตามเชียร์เจ้าเล็กไล่อยู่ก็มาเป็นกำลังใจก็เล่นเชียร์กับเจ้าเล็กไล่นะครับยังไงผมก็ขอให้เจ้าเล็กไล่เอาเบียร์เอาชัยชนะลบขายนะครับ
ครับผม
ขอบคุณมากครับครั้งนี้สำคัญเลยว่าครับพูดมาครับวันนี้ครับ
ครับ